เห็นนะนะเห็นใช่ไหม เห็นนะเลทำอะไรอ่ะ เปิดมา
อืม น้อง น้องเขาไม่ได้นี่ลูกเขาทำงานโอ้ยไม่ใช่
นี่
อุ้ย
หน้าอะไรก็ไม่เว้นนะจ๊ะ
มายังจ้าอ่ะพี่ ต่อจากคลิปที่แล้วลูกค้าขอมานะคะ
อันนี้ต้องพูดว่าอะไร
กางเกง4 ส่วน 5 ส่วนผ้าป้ายจับมือหรือกางเกงคาปิ
อันนี้พูดว่าอะไร
โชว์อย่างเดียว
อ๋อโชว์
รุ่นนี้นะคะงานน้องจะเป็นกระสอบ200ตัวค่ะพี่งานจะเป็นกระสอบ200ตัวนะคะจะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะรุ่นอื่นๆเขาจะเป็นกระสอบ45โลอะไรอย่างเงี้ยพี่ อันนี้จะเป็นกระสอบที่ระบุจำนวนมาที่200ตัวนะคะน้ำหนักกระสอบจะไปอยู่ที่ประมาณ 70-80 กิโลเท่าไหร่เจน80ป่ะ80โลไหม
น้ำหนักอะเหรอ
น้ำหนักพี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ 3,100 บาทคุณพี่รุ่นนี้อยู่ที่ 3,100 บาทนะคะ เสียงหาย มีเสียงไหมพี่
เธอลองขยับใหม่ดิ
ถ้าเสียงหายหนูจะ
หนึ่งสองสาม อันนั้นปะ
มีไหม test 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 มีเสียงไหมคะพี่ มีเสียงไหม
<laughs>
พี่เจลองดูให้หน่อยมีเสียงไหม เสียงไหมยังคะฮัลโหล ฮัลโหล ไหนแพทเธอลองดู นี่นะพี่นะ
พี่เขาพิมพ์ว่าอะไร มองไม่เห็น
สวัสดีค่ะพี่ มีเสียงไหมคะมีเสียงหรือยังคะ มีเสียงหรือยังคะทุกคน มีค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามีเสียงแล้วก็ไปกันเลยค่ะนี่นะใครขอรีวิวมาหรือยังคุณพี่ขอรีวิวไปหนูเปิดให้แล้วนะเดี๋ยวจะหาว่าหนูไม่เปิดให้นะ
มาเร็วมาเร็วพี่ดูดิ ออกแนวแบบ กระเป๋าแบบเนี้ย
มาแล้วค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่มานะ หนูขออนุญาตโชว์เลยเพื่อไม่ให้เป็นการ เสียเวลาป้ายนี้ นะคะงานสวยอยู่แล้ว
พี่ไลฟ์ไม่ขึ้น
ซึ่งหนูรีวิวไปบ่อยมากนะคะเหมือนเดิมเลย มีคาโก้ด้วยป้ายนี้นะคะงานสะอาดนะคะ งานป้ายเขาจะเขียนมา200ตัวคุณพี่จ๋า เฉลี่ยแล้วตกตัวละไม่กี่บาทคุณพี่ สวยเหมือนเดิมผ้าใหม่สะอาดคละไซส์นะคะ นี่ผ้าคอตตอนสวยๆเลย ไม่มีอะไรมากนะคะเป็นกางเกง4 ส่วน
อืมอันนี้สวย
5 ส่วน หรือบางคนเรียกกางเกงคาปิพี่สีเขียวสวยมาก มีทุกสีและผ้าสะอาดผ้าใหม่นะคะ รีวิวใช่ใช่ใช่ค่ะคุณพี่รีวิวหนูส่งฟรีให้เลยคุณพี่จ๋ารับไหม
รับไหม
ถ้ารับพิมพ์รับรีวิวให้หนูได้เลยโอ้ยพี่ดูงานป้ายห้อย สีฟ้าสวยๆ โอ้ยงานปักค่ะพี่ งานปักค่ะ 3,100 บาทเท่านั้นพี่200 ตัวสีนี้สวยมากเธอ นี่คุณพี่ดู
อือหือ
สีสวยๆ
หมดเลยเหรออ่ะพี่รู้ปะ
ใช่เหรอ
ให้ลูกค้าไม่ใช่ของลูกค้า จับไว้นะ พี่ไปจับฝั่งนู้นไหมจับ
ยังมีตรงนั้นอีกนะ
ไหน
พี่ดูปึ้งนี้ พี่ดูปึ้งนี้
เห็นไหมพี่
เห็นไหมว่าคือตัวอะไร ป้ายจับมือรับค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่จงจิต
นี่มีตัว พี่
พี่จงจิต อุ้ยปังไหมพี่ปังไหมป้ายจับมือ
แคป แคปไว้เลยนะพี่โอ้โหเลย
โอ้พี่มันต้องลุ้นนะพูดได้ปะเนี่ย โอ๊ย พูดได้ไหมพูดได้ไหม
อ่ะไปโชว์โชว์ไป
พูดได้ไหมเนี่ยพูดได้ไหม อ่ะ ไซส์เนี่ยจะเป็นไซส์แม่บ้านนะพี่นะเอวแบบ30 ถึง 38 บวกลบ สวยเหมือนเดิมคุณพี่ไม่มีอะไรมากรุ่นนี้ สวยจบ เนี่ยงานสะอาดใหม่ เกรด A ค่ะ ผ้าคอตตอน สีก็จะเป็นสีคลุมโทนสีที่แม่บ้านชอบนะคะ รุ่นนี้นะพี่สำหรับแม่บ้านเลย แม่บ้านถูกใจแม่บ้าน love เลยพี่แม่บ้านนี่แบบถูกใจสิ่งนี้มากๆ ไม่ต้องมีอะไรเยอะไม่ต้องมีความรู้ไม่ต้องมี พื้นฐานไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะถ้าจะขายรุ่นนี้ก็คือขายกลุ่มแม่บ้านจบเลยพี่
ใช่
จริง อ๋อพี่จะไปลงตลาดนะคะ ตลาดเช้าตลาดเย็น
ก็วางไว้หมดเลย
อืม
ตลาดกลางคืนหรือพี่จะไปไลฟ์สด ถ้าพี่มีกลุ่มลูกค้าถ้าพี่จับกลุ่มลูกค้าที่เป็น แม่บ้านนะพี่สบายเลยค่ะ สบายไปเลยค่ะ มีเยอะเหมือนเดิม สีเขียวสวยมากเลย มีเยอะค่ะพี่ มีของแบบพร้อมส่งเยอะนะคะสั่งได้เลยไม่ต้องรอของเลย พี่สั่งปุ๊บส่งปั๊บ
มันสวยอะเนาะดูดิพี่
สวย โหยสีนี้ใหม่เขียวใหม่ๆเลยพี่ดู ของจริงสวยมากเลยนะสีเขียวคาโก้ตัวเนี้ย พี่รีดขึ้นมาอีกนิดเดียวโห สวยๆเลย รีดนิดนึงเนาะเธอเนาะไม่ต้องซักเลยพี่
ใช่ไม่ต้องซัก รีดอะสวยเลยพี่จริง
ใช่งานนี้พี่เอาไปพี่ไม่ต้องซักเลย รีดเลย
ๆอืมเนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
จบ สีเขียว
อืมสวย
สามารถจะออกสีคุมโทน
ชอบอะชอบ
สีสันมีบ้างนะพี่นะ
ที่แบบเป็นการส่วนตัว คือมาดูแล้วมันแบบ ดูดิ
สีสันมีบ้างหนูจะโชว์ให้ดูทุก
อะ
หนูจะโชว์งานให้ดูทั้งกระสอบนะพี่เห็นไหมว่ามันมีหลากสีจริงๆเนี่ย โหใหม่จริงจัง ใหม่จริงๆ
มันสดใสอะพี่มันสดใส
พี่เอาไปคัดแยกอีกทีนะ มันผ้าลินินปะ
ไม่เห็นนะ
ผสมลินินผสมคอตตอน สั่งขาสั้นเมื่อวานวันนี้ถึงแล้วนะคะสวยมากๆขอบคุณค่ะคุณพี่เห็นไหมบางทีขนส่งก็ถึงเร็ว
ขอบคุณค่ะ
พี่บางทีวันเดียวถึงบางที2 วันหนูถึง บอกลูกค้า
เหมือนแล้วแต่ช่วง่
ใช ใช่พี่
ถ้าไม่ใช่หยุดยาวอะพี่ แบบ
จริงเหมือนที่ลูกค้าถามหนูขนส่งใช้เวลากี่วันหนูจะบอกว่าประมาณ2 วันหนูจะบอกเผื่อไว้ก่อนนะพี่นะ
สองวัน ใช่
เผื่อขนส่งเขาแบบ ส่งช้าอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหสีนี้สวยมากแต่จริงๆถ้าพี่วันเดียวถึงนี่คือพี่แบบโอ้ย ชื่นใจขนส่ง เนี่ย หูใหม่ไหมพี่ใหม่ไหม เนี่ยตัวสีสันนะคะก็มี พี่ต้องไปคัดอีกทีนึงนะโหน้องแมง สีนี้สวย ดูพี่จ๋า
อ่ะ
โทนสีสุภาพโทนสีเรียบๆนะคะ 3,100 บาทตัวนี้เป็นงานกระสอบ200ตัวนะคะคุณพี่ คือกางเกงรุ่นนี้หนูจะมีเริ่มต้นตั้งแต่ 2,500 2,800 แต่อันนั้นน่ะจะเป็นแบบ100กว่าตัวประมาณ130 140ตัวอะไรเงี้ยแต่รุ่นนี้เป็นกระสอบ200ตัว
เขาแปะอันนี้ผิดเปล่าวะ
พี่จะคุ้ม
เขาแปะอันนี้ผิดเปล่าวะ
ตรงที่ว่าพี่ได้จำนวนตัวเยอะคือพี่ซื้อไปทีเดียวเลย 3,100 แล้วพี่ได้ไป200ตัวคือ พี่แบบเต็มร้านเลยอ่ะ พี่มีของเต็มร้านเลย โหลูกนี้
ใช่
แบบ ลูกนี้เกินเรื่องนะ
ใช่
<laughs> ปกติไม่ได้เยอะขนาดนี้นะตัวเนี้ย
เขาไม่ได้มา
ใช่ ไม่มีอะไรเยอะถ้าพี่จะขายรุ่นนี้ เพราะ งานมันจะออกสไตล์ประมาณนี้นะคะทุกกระสอบจะออกเป็นกางเกง 4-5 ส่วนแบบนี้เหมือนกันนะคะ
สี่ห้าส่วน
<laughs> แต่ต่างกันแค่ว่ามันเป็นมือสองแบบละตัวไม่ซ้ำกันแล้วก็สีสันก็จะคละกันไปนะคะทุกกระสอบเลยนะคะ พี่รุ่นเนี้ยกางเกงตัวเนี้ยหนูจะขาย ทั้งปีหนูขายตลอดแล้วของหนูจะไม่เคยขาดสต็อกเลยนะคะลูกค้าสามารถสั่งได้ทุกโอ้โหเธอ
อืม
ฉันไปนั่งรถฉันก่อนนะ
ไปเลยจ้า
พี่ถูกใจหนูเหลือเกินสีนี้ ถูกใจหนูเหลือเกินพี่เอ้ย ถูกใจ
ไม่เย็นโลก
<laughs> ชอบชอบชอบ เป็นการส่วนตัวเฉยๆนะพี่นะ สีดำแต่จริงๆไม่มีเลยนะเสื้อสีนี้กางเกงสีนี้ไม่มี มีแต่สีดำ <laughs> แต่ชอบเฉยๆ ชอบเพราะว่าเห็นแล้วมันสบายตานะเธอเนาะมันแบบ
ใช่
สดใสมันเย็นตาอะไรอย่างเงี้ยพี่ มาบางตัวเป็นเอวยางยืดบางตัวเป็นเอวยืดนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเอวกระดุมนะคะพี่หรือใครที่อยากได้กางเกงแบบนี้แล้วเป็นเอวยางยืดล้วนหนูมีนะอันนั้นหนูขายอยู่ 2,900 นะพี่นะ เป็นกางเกง4-5 ส่วนแบบนี้แต่เป็นเอวยางยืดล้วนหนูมีของหนูขายอยู่ 2,900 นะพี่นะว่าทำไมหนูมีของหลายรุ่นจังเลยอันเนี้ย <laughs> จริงๆพี่ แล้วเป็นสินค้าแบบ ที่แบบทุกวันนะคะทุกวันจะต้อง ขายออกทุกวันพี่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะ ให้เป็นเบอร์หนึ่งเลยได้ไหมแพทกางเกง4-5ส่วนผ้าออกทุกวันแบบเป็น number one ได้เลยไหม <laughs> ผู้ อะไรมองไม่เห็นพี่โทษทีนะ ผู้ชายชอบซื้อแบบคาโก้ไปใส่อุ้ยผู้ชายก็ซื้อเหรอพี่อุ้ย
ผู้ชายอ๋อมันจะมีทรงแบบนี้ใช่ไหมพี่
ความรู้ใหม่หนูเลยนะ จริง ทรงคาโก้ไง
หรือเปล่าใช่ไหม
ทรงคาโก้
แบบนี้ไหมคะ
ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย
เหมือนแบบผู้ชายตัวเล็กใช่ไหมพี่เหมือนใส่เป็นแบบบางคนเขาก็ไม่ได้ชอบสั้นแบบ
ใช่ใส่เป็นคาโก้จริงหนูคิดว่ามีแต่แม่บ้านซื้อนะผู้ชายก็ซื้อใส่เหรอโอ้โห เห็นไหม ทุกวันนี้พี่
เนี่ย ทรงแบบเนี้ยทรงแบบเนี้ยผู้ชายก็ใส่ได้ใช่ไหมพี่แบบ
เนาะเธอเนาะ ผู้ชายซื้อทุกวันนี้เสื้อผ้านะพี่ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเขาใส่ด้วยกันหมดแล้ว เห็นไหม
เนี่ยทรงที่มันไม่ได้เดฟมาก
เป็นทรงคาโก้ไง คุณพี่เห็นไหมเลิศไหม
โอ้โหมองคอมเมนต์ไม่เห็นเลย
พี่ แสงมันเข้า ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะเห็นไหมว่าใส่ด้วยกันได้หมดเห็นไหมล่ะ เนี่ยทรงอย่างเงี้ย ตาไปละเดี๋ยวแว่นมาใส่ <laughs> เห็นไหมล่ะลูกค้ายังขายผู้ชายได้เลยเห็นไหม นี่พี่ เลิศไหม
ตัวนี้สวยอ่ะ
สอง
พี่ดู ตัวนี้มา
พี่มันเลิศตรงไหนหรือปะ มันเลิศตรงที่หนูโชว์ให้ดูทุกตัวนี่แหละ
พี่บอกลูกค้าใส่ได้ทั้งชายหญิงค่ะอ๋อ
วี เก่งคุณพี่เนี่ยแหละ
พี่เขาบอก
จริงๆนะขายเสื้อผ้าบางทีอ่ะมันก็อยู่ที่ฝีปาก คนขายด้วยนะพี่
ตัวนี้สวยใช่
เนาะ เรา สามารถขายได้หมด เห็นไหมล่ะผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้
คือบางคนไม่ได้ชอบสั้นมากอะนะพี่เนาะเข้าใจอยู่
เนี่ยเห็นไหม อย่าไปเถอะยังไงก็ขายได้พี่จ๋าต้นทุนเมื่อกี้ต้นทุน15 บาท ต้นทุน15 บาทคุณพี่ถ้าพี่ซื้อหนูไปแล้วพี่แบบ ขายไม่ได้จริงๆอ่ะ พี่ขายตัวละ50 บาท49 บาทพี่ก็กำไรแล้วนะ
ใช่
จริงๆพี่ อย่าหาว่างั้นว่างี้เลยพี่ขาย20 บาทพี่ก็กำไรแล้ว5 บาทแต่อย่าไปทำอย่างนั้น
<laughs>
<laughs> จริงถ้าใครที่คิดว่าแบบ อุ๊ย ไม่กล้า นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยพี่ 3,100 3,100พี่ลองดู พี่ลองไปขายดู
นี่ตัวนี้สวยอะพี่ ตัวนี้สวยจริงๆเธอ
สวย เหมาะกับเธอนะ
อืม
แต่จริงๆลูกค้าหนูนะคะรีดแขวน100จริงๆและรุ่นเนี้ย
คัดตัวที่แบบ
ใช่เธอเห็นไหมที่ลูกค้าขายตัวละ100
ใช่
แต่ถ้าพี่แบบโอ๊ย100ไม่ได้แต่พี่แบบตลาดพี่แบบ ไม่ค่อย
เหมือนเราต้องดูตลาดด้วยนะพี่
แบบ คนไม่ค่อยมีกำลังซื้อพี่ก็ขายแบบ60 70พี่ก็กำไรแล้วพี่ต้นทุน15 บาท ลูกค้าหนูบางคนขาย50 บาทเองแต่เขาไม่ได้รีดไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ลูกค้าหนูบางคนเอาไปรีดเขาขึ้น80ขึ้น100ได้ นะคะแล้วแต่นะพี่นะอันนี้หนูบอกให้ฟังเฉยๆว่า
อุ้ย
มันได้ไงเพราะต้นทุนมัน15
ตัวนี้เก๋อะมุก
ก็เหมือนกับเนี่ยมันกับตัวนี้เลยเป็นคาโก้
นี่แต่มันปล่อยขาได้เว้ย
คาโก้ผู้ชายใส่ อ่านแล้ว พี่ตาลมองไม่เห็นแล้วตอนนี้
ขอแบบ
คอมเมนต์
ผมชอบความแบบมีอะไร สวยนะเนี่ย
เนี่ยหนูโชว์ให้พี่ดูได้ทั้งลูกทั้งกระสอบคือรุ่นเนี้ยมันไม่ได้มีแบบ detail อะไรเยอะพี่มันไม่ได้แบบว่าต้องเป็นลวดลายหรือต้องเป็นอะไรนะคะแค่เนี่ย ทรงสวยผ้าสะอาดพี่ไปได้เลย พี่ลงขายได้เลย พี่ไม่ต้องแบบต้องเป็นลายนั้นลายนี้อะไรเยอะแยะ ขายง่ายๆพี่จ๋า สีดำเนี่ยคนชอบนะ อุ้ยสวยว่ะเธอดำตัวนี้
ใช่
ดำสนิท
นี่ไงแบรนด์นี้
ดำสนิทเลย โอ้ย ลายดอกพี่จ๋าอย่างที่หนูโชว์ให้ดูนะในหนึ่งกระสอบอ่ะเขาจะเป็นสีพื้นลายเนี่ยจะเป็น น้อยมากๆพี่แทบจะไม่ต้องพูดถึง <laughs> ลายเนี่ย ลูกค้าบางคนนะอยากได้ลายเยอะๆพี่หนูต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นเนี้ย เขาจะเป็นสีพื้น โอ้ย สวยๆเลยค่ะเห็นไหมสไตล์หน้าตาผ้าคล้ายกันเลยค่ะโอ้โห
ยังอีกนะ พี่มันยังมีอีกนะลูกเนี้ย จะบอกให้นะ
กระสอบนี้เยอะมากเลยเนาะเธอ
ใช่ ดูพี่
ยินดีกับพี่ที่ได้กระสอบนี้
กระสอบรีวิวเนี่ยพี่
กระสอบใหม่ก็สวยเหมือนกันพี่
อุ้ยอันนี้สวยอ่ะ แต่ยังฉันก็ใส่ได้นะ
ถ้าใส่ได้นะเธอเหมาะโอ้ยสวยผ้าลินินผสม
เหรอเหมาะอะไร
เธอเหมาะนะกางเกงทรงแบบเนี้ยเธอใส่แล้วแบบเหมาะเธอนะ ฉันเคยเห็นเธอใส่
แต่ทำไมต้องไปนอนเฝ้าระหว่างนั้นด้วยอ่ะงงเลย
พี่ๆใครสนใจสั่งได้เลยนะคะ เห็นไหมเนี่ย หรือถ้ายังตัดสินใจไม่ได้พี่ลองดูรีวิวก่อน เพราะว่าหนูโชว์ให้ดูทุกตัว
ใช่ เนี่ยน่ารักพี่ดูดิ
เห็นไหม สไตล์ผ้าจะประมาณนี้เลย ไม่มีอะไรเยอะ
สวย
ไม่ซับซ้อน ไม่แบบ ต้อง ทำอะไรเลยอ่ะพี่ ก็คือง่ายๆ โอ้ยเธอผสมลินิน ถ้าลินินผสมสวย เป็นงานที่แบบ ขายดีอ่ะพี่ ขายง่ายแล้วก็
ไม่ยอมมารวย
ขายได้ทั้งปี ใครคิดอะไรไม่ออก บอกไม่ถูก
<laughs>
ไป เอางี้แหละ
แต่จริงนะพี่งานมันขายง่ายอ่ะ
ใช่ ไม่ต้องคิดเยอะ อุ้ยเธอมีตรงนี้ด้วยอ่ะ
นี่
แล้วเป็นสินค้าที่ไม่ต้องรอของพี่ อย่างบางอย่างอะลูกค้าแบบ ต้องรออะ อันนี้ มีตลอดมีทุกวัน
นี่อันนี้มีแบบเนี่ยพี่น่ารักนะบางตัวแบบบางก็ทรงสวยอ่ะ
หาซื้อได้ทุกวัน มีเชือก
เชื่อ ลาย
ใครที่บอกว่าอุ้ยแบบ มันจะเป็นยังไง ถ้ากระสอบใหม่จะเป็นยังไง กระสอบใหม่ก็แบบนี้แหละพี่ แค่ไม่ได้ สีอะไรไม่ได้ซ้ำกันเป็นมือสองนะคะ แต่ก็เป็นกางเกงสไตล์เดียวกันทรงเดียวกันนี่แหละ ประมาณนี้เลย พี่200ตัวหนูก็ให้ดูทั้งหมดจริงๆนะ
ใช่
จริงๆทั้งที่มันเหมือนกันแต่หนูก็ยังโชว์นะพี่ดู
มันเหมือนกันนะพี่
เพื่อที่ให้ลูกค้ารู้ว่าสไตล์มันเป็นแบบนี้ สั่งเถอะคุณพี่ สั่งมาเลยอุ้ยเธอสวยเนาะสี
ใช่
ลาย เนี่ยพี่ดูเถอะหนูให้ดูทุกตัวโอ้โหสวยมาก สวยมากแม่เลยแหละ
เออ
เป็นไร อย่าบอกนะ หนูแต่เมื่อไหร่อ่ะ <laughs> อยากนะ มาเลยมาเลยมาไป capture ของสวยๆไว้สั่งกันนะจ๊ะ
อืม
แต่รูปนี้นะพี่หนูยอมความ หนูยอมนี่เขาเลยอ่ะ หืม มาได้ไงอ่ะเธอมาได้ไง
เกิน นั่นน่ะดิ ไปดูโทนสีนะพี่นะ
โห นี่ แถวแรกจะเป็นสีสันแถวที่สองจะเป็นแถวที่สองแถวที่สามจะเป็นโทนสีคุมโทนนะคะพี่ส่วนมากออกสีคุมโทนเธอ
ใช่ แล้วก็เหมือน อันนี้เป็นเหมือนเนี่ยพี่ดูกระ ดูดิมีกระเป๋าข้างเห็นปะ
คาโก้คาโก้
คาโก้ใช่
สวยอ่ะ ใครไม่สั่งไม่รู้จะว่าไงรับลูกรีวิวไม่ทันแล้วค่ะพี่เกตพี่เกตเอาลูกใหม่นะลูกรีวิวหนูขายแล้ว รีวิวหนูขายแล้วนะคะเดี๋ยวพาไปดูลูกใหม่อะ เดี๋ยวให้แคปก่อนนะคะใครสนใจแคปเลย 3,100 บาทกระสอบ200ตัวป้ายจับมือสีสัน สวยๆแบบนี้เลยใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะแคปเลยค่ะ